What's up นี่ฮาวสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับทุกคนใครที่มี Adidas Yeezy Boost 700 นะครับ ต้องดูคลิปนี้ให้ดีเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการผูกเชือกรองเท้า 4 วิธีแล้วกันเนาะ4วิธีแล้วกันนะครับ กับ Adidas Yeezy 700 นะครับ นี่คู่นี้เลยนะฮะ เรามาดูแล้วกันเนาะว่า 4 วิธีการผูกเชือกรองเท้าเนี่ยวันนี้มันจะมีแบบไหนบ้างนะครับ ใครที่อยากจะดูแล้วกดไลค์มาก่อนนะครับ1ทีเลยมาเป็นกำลังใจนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตาม Subscribe ช่องไว้ก่อนเลยนะครับ ใครที่ทำแล้วขอบคุณมาก ใครที่ยังไม่ทำนะครับกดตอนนี้เลยแล้วเราไปเริ่มดู 4 วิธีการผูกเชือกรองเท้า Yeezy 700 กันนะครับ Let's go มาเริ่มดูกันแบบที่1นะครับ แบบที่ 1 คือ factory lacing นะครับ หรือว่าผูกเชือกแบบเดิมๆเลยลงมาโรงงานให้มายังไงนะครับ เราก็จะผูกกลับไปเป็นอย่างนั้นนะครับ จากเริ่มแรกนะครับ เราก็จัดขึ้นเชือกเลยครับ ขึ้นเชือกก่อนปึ๊บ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 นะครับ ขึ้นเชือกให้พอดีกับรองเท้า แล้วก็ดูนะครับ ปลายเชือกสองข้างเท่ากันหรือเปล่า ถ้าเท่ากันแล้วถนัดมือไหน สมมติว่าผมถนัดมือขวานะครับ เอามือขวาจับรวบปลายเชือกไว้นะครับ นี่รวบปลายเชือกไว้แล้วเราก็นี่ครับ ผมจะใช้2นิ้วพิซซ้ายนะครับนี่ครับ แปะไว้บนเชือกรองเท้านะครับ พยายามติดตัวรองเท้าไว้นะครับ แปะไว้อย่างนี้ แล้วก็บิดมือหงายขึ้นมานะครับ มันจะทำให้เกิดปมนะครับหนึ่งวงกลมนะครับ แล้วก็ไอเชือกที่เรารวบไว้มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมแล้วก็เอานิ้วเนี่ยไอนิ้วชี้นิ้วกลางเนี่ยหนีบไว้ นะครับหนีบแบบนี้เลย แล้วก็ดึงเข้ามา ง่ายมากครับ แล้วก็ค่อยๆจับจัดปมดึงดึงดึงนะครับ ใครชอบโบใหญ่ก็จัดตรงนี้ได้ครับ ใครชอบเท่าๆกันก็แบบนี้ครับผมชอบเท่าๆกันเนี่ยฮะ นี่คือ factory lacing นะครับ แบบที่1ครับ ตอนนี้อาจจะดูแปลกๆเนาะ เพราะว่ามันไม่มีเท้าไง อีกทีนึงนะ หลายๆคนมองไม่ทันปึ๊บ ขึ้นเชือกเสร็จนะครับ เอามือที่ถนัดรวบไว้ จับไว้นะครับ จากนั้นเราก็ชู2นิ้วแบบนี้นะครับ แปะลงไปที่ตัวเชือกรองเท้านะครับ แล้วก็หงายมือขึ้น บิดเข้าหาตัวเอง หงายมือขึ้นครับ หาตัวเองนะครับ แล้วก็เอาเชือกที่เรารวบไว้เนี่ยหนีบไว้นะฮะ แล้วก็ค่อยๆดึงเข้ามา เราค่อยๆจัดครับ ใครชอบโบเล็ก โบเล็กก็แบบนี้ ใครชอบโบใหญ่ก็ดึงให้มันเท่าๆกัน ระหว่างหางกับโบเนี่ยครับ นี่ก็จะเป็น factory lacing นะครับอ่ะตอนนี้อาจจะดูแปลกๆเนาะ เราไปดู on feet ด้วยครับ เพราะว่ามันจะหน้าตาไงครับ กับแบบที่ 1 factory lacing นะครับ ผูกแบบโรงงานเดิมๆเลย แบบที่2นะครับ ง่ายมากๆก็คือ normal lacing นะครับ ก็คือขึ้น โบธรรมดาเลยนะครับ ก็เราก็ผูกเชือกรองเท้านะครับ ขึ้นเชือกรองเท้ามานะครับ ให้รูสุดท้ายเนี่ยเป็นในนอกนะครับ in out นะครับนี่แบบนี้นะครับ in out นะครับ จากด้านในไปด้านนอกแบบนี้นะครับแล้วก็ ผูกเลยผูกโบง่ายๆนะครับนี่ <laughs> ง่ายไหมเนี่ยผมจะยังต้องสอนทุกคนอยู่เหรอนี่โอ้โห โบใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เอาเท้าสอดเข้ามาในนี้ครับอาจจะดูแปลกๆนะครับแบบนี้แล้วกันเนาะแบบที่สอนนะครับ ผมก็ ไม่รู้จะสอนทำไม แต่ก็คือมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ใช้กับรองเท้า Yeezy 700 ได้ดีมากๆนะครับ กับแบบที่2ครับ normal lacing ผูกแบบโบธรรมดา ไปดู on feet กัน แบบที่3นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ lazy lacing นะครับ ก็คือแบบผูกเชือกแบบไม่ผูกนะครับ ก็คือปล่อยเซอร์นั่นเองครับ วิธี ที่ผมจะมาสอนทุกคนก็คือเราจะเริ่มจากเชือกข้างบนก่อนนะครับ จากเดิมที่เราขึ้นเชือกมาเนี่ย เชือกรูสุดท้ายต้องเป็น in and out นะครับ จากในไปนอกเนาะ เราดึงเชือกนะครับ ให้ เชือกไม่แตะพื้นเนาะ ถ้าเราเชือกแตะพื้นบางทีเราใส่แล้วมันจะโดนเหยียบได้ หรือว่าอาจจะเลอะน้ำเลอะคราบสกปรกเราไม่ต้องการนะครับ เราก็ดึงเชือกนะครับให้ขึ้นมาประมาณอยู่กลางรองเท้านะครับ แบบนี้ นี่แบบนี้นะครับกลางรองเท้าเนาะสองข้างเลยครับ ทางด้านนอกทางด้านในครับ ผมก็จะดึงเราจะทำกลับกันเนาะจากบนลงล่างนะครับดึงให้ปลายเชือกอยู่ประมาณนี้ ไม่โดนพื้น ตอนนี้อาจจะดูแปลกๆนะครับ แล้วก็ทำการค่อยๆคลายเชือกนะครับ จากบนลงไปหาด้านล่างสุดนะครับนี่ครับวิธีการก็คือคลายจากบนลงล่างนะครับ ค่อยๆคลายนะครับ คลายเสร็จแล้วเราก็ใช้เทคนิคนะครับ นี่ครับง้างง้างง้างรองเท้าดูนะครับ มันจะได้ดูธรรมชาติเนาะ ค่อยๆคลายนะครับ วิธีที่ทำให้สวยคือเราต้องคลายทุกชั้นให้มันเท่าๆกันนะครับรวมไปถึงชั้นสุดท้ายด้วยครับ ตรงกลางตรงนี้ แต่ Yeezy 700 ไม่จำเป็นต้องคลายตัวนี้นะครับ ตัวนี้ให้มันคล้องอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็คลายตั้งแต่ตัวนี้น็อตนี้ ชั้นนี้ ชั้น3ชั้น4ชั้น5นะครับ แล้วก็ค่อยๆง้าง นี่ครับประมาณนี้เนาะ lazy loosey lacing นะครับ ก็คือผูกแบบไม่ผูกนะครับ จำไว้นะครับ อย่าให้ตรงนี้มันยาวเกินเดี๋ยวมันไม่สวย ก็ประมาณนี้แล้วกัน ให้มันแบบ อยู่กลางรองเท้านะครับ ปลายเชือกเนาะทั้งสองด้านเลย เดี๋ยวดูแบบ on feet ดีกว่านะ มันอาจจะดูดีขึ้นนะครับ ตอนนี้อาจจะดูแบบแปลกๆนะครับ เดี๋ยวไปดู on feet ลุคที่ 3 วิธีผูกแบบที่ 3 นะครับ lazy lacing นะครับ ผูกแบบไม่ผูกนะครับ ปล่อยเซอร์ ตามสภาพเลย ไปดูกัน let's go แบบที่ 4 นะครับก็คือ เรียกว่า hidden lacing แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาต ขึ้นเชือกให้ปกติก่อนนะครับ ตอนนี้คือ รุงรังมากๆนะครับ พอเราขึ้นเชือกมาปกติแล้วนะครับ เชือกรูสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมแกะออกก่อน เราจะทำการเป็น out in นะครับ ก็คือจากด้านนอกเข้าไปด้านในนะครับนี่สมมติว่าเชือกรูต่อไปเนี่ยเราต้องผูกแบบนี้ใช่ไหม เราจะเอาจาก ด้านข้างนอกนะครับ เข้าไปด้านในรองเท้าเนาะ มันจะได้ซ่อนเชือกได้เนียนมากขึ้นนะครับ ด้านนอกไปด้านในแบบนี้ปึ๊บนะครับ อีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลย นอกใน แบบนี้นะครับ ตอนนี้เชือกสองเส้นเนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่ด้านในตัวรองเท้าแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันก็อยู่ตรงนี้เลย บางคนจะผูก ด้านหลังลิ้นก็ได้ หรือว่าบางคนเลือกที่จะไม่ผูกก็แล้วแต่นะครับ ยัดเข้าไปข้างๆรองเท้าแบบนี้ ยัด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 มันก็จะได้เป็น Yeezy แบบ Hidden Lacing นะครับ Yeezy 700เนี่ยการที่ไม่มีโบหรือว่าไม่มีหูเชือกรองเท้าเนี่ยมันก็ดูดีนะครับ มันก็ดูเรียบดีครับ มันโชว์ pattern โชว์ลวดลายบนตัวรองเท้าได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับ เนี่ยลองดูวิธีนี้นะครับแบบ Hidden Lacing นะครับเดี๋ยวเราไปดู on feet กันดีกว่าเนาะว่ามันจะมีหน้าตายังไงนะครับ Let's go. และนี่ก็คือวิธีการผูกเชือกรองเท้านะครับ 4 วิธีเนาะบนตัวรองเท้า Adidas Yeezy Boost 700 นะครับ Yeezy 700 นั่นเองนะครับ ใครที่ชอบวิธีไหนผูกแบบไหนนะครับ ก็ลองไปทำตามกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดไลค์เข้ามาเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ออกไปด้วยนะครับ ตามสบายเลยนะฮะ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่อง KER WU นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.